สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาดูการเล่นเกมกับน้องของเรานะคะ ซึ่งวันนี้น้องของเราได้มาบ้านนี้แล้วเราก็เลยเล่นอวตารวูดด้วยกัน นะคะกีตาร์ขออนุญาตนะ เราลงแล้วนะ ตอนนี้นะคะน้องเราก็กำลังติดบั๊กอยู่นะคะ เพราะว่าเราลงไปข้างล่างค่ะ ขอฟังเสียงน้องสาวหน่อยได้ไหมคะ ตะโกนมาเลยก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคค่ะ ฝากไปกดติดตามช่องน้องเราด้วยนะคะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วคุณที่พูดเมื่อกี้ล่ะ
เปล่า
พูดอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม นะคะ ตอนนี้น้องของเราได้นั่งตรงนี้นะ แล้วก็รองเท้าก็ไม่เก็บด้วยนะ
เอาไว้ไหนอะ
ฮะ นี่ไงตามมาดิ
สักครู่สักครู่เพื่อน
ตามมาเลยตามมาเลย ฉันไม่ใช่เพื่อนแก ฉันอยู่ป ห้าจ้ะ แกเพิ่งอยู่ป สี่เอง
พี่วานหนูอยากจะบอกกันนะหนูเล่น Roblox แล้วหนูเห็นคนอยู่ป
ฮะ
ห้า แล้วหนูไปเล่นกับคนที่ป
จริงเหรอ
ห้า
ห้าทำอะไรอ่ะ
ห้าทับอะไรห้าทับสองมั้งห้าทับอะไรไม่รู้จำได้ละ
เขาเป็นผู้หญิงหรือชาย โอ้ฟางแน่เลย เพราะมีคนเดียวในห้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมาแนะนำบ้านของเรานะคะ แล้วก็มีคนไปแอบจิกขนมเรากินหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
หนูมาเก็บรองเท้า
เก็บรองเท้าเหรอ ไหนอะยังเห็นรองเท้าคามึงโอ๊ย ถุงเท้าไว้ข้างบนดิ อันนี้รองเท้าเก็บไว้ตรงนี้ โอ้ อย่าแกล้งกันดิ
อะไรนะ
อ่ะได้ได้ได้
กระเป๋าไว้ไหน
กระเป๋านี่ไงมันมีที่วางอยู่อ่ะ ตรงลิ้นชักอ่ะ
นี่ลูกเธอไปอยู่ตรงนั้น
ลูกฉันออกมาแล้ว แล้วลูกฉันไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะ
อันแน่เป็นแฟนกันตั้งเนี่ย
โอ้ฉันเกลียดเธอจะตายหน้าตาก็น่าเกลียด
เอาอีนี่นี่ตบแม่งเลย
มาดิตบเลย
มาดิมาดิ
ตบแม่งเลย นี่ตบแม่งเลย อุ๊ย เมย์ใช่ปะเนี่ย
เออไง
อุ๊ย อ๋อ พอดีว่าคนนี้บอลน่ะ เขาตอนแรกเขาย้ายไปอยู่กับพ่อ เขาอยากกลับมาอยู่กับแม่ เขาก็เลยมาอยู่กับแม่
แหวะไม่ดีตรงไหนเลยพ่อก็ดีตรงไหน
อืม เออ ลูกเราดูรักกันดีจังเลยนะ
ไม่ต้องมาพูดเลยแม่หนูไม่เห็นรักเขา
โอ้ ลูกฉันก็น่ารักอย่างนี้แหละ รักกันดี ด่ากันทุกวันน่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เธอมีแหวนคู่ปะ
มีนะ อยู่ข้างบน
ไหลเช็คมาเธอไปเอาให้ฉัน
<laughs> ก็ได้ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้
ไอ้
อยู่ข้างล่างไปนะ
เล่นหรอ
โอเค
แมวไหว
อย่าให้เด็กๆตีกันนะเธอ
โอ้ยเด็กๆอย่าดีกันนะอย่าแม่ตกว้ายตกจริงด้วยพี่บ้าน
ว้าว น้องเราเป็นบ้าไปแล้วนะคะ
ใช่เป็นบ้า
ฝากไปกดติดตามน้องเราหน่อยนะคะ ชื่อว่ากีตาร์ คนห่วยค่ะ
กีตาร์ที่มีคน
ใช่ค่ะ กีตาร์ที่ไม่มีคนเรียกนะคะ ฝากไปกดติดตามหน่อยนะ
มีแต่คนเรียกว่ากีตาร์เป็นเกย์
อะเหรอ
ใช่มีแต่คนเรียก
ที่
หนูไม่
ฉันก็ไม่แคร์เหมือนกัน นะคะ ตอนนี้เรากำลัง skibidi dop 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 yes yes อยู่นะคะ
ไม่ไม่แคร์เพราะว่าไปตีเพื่อนมาก่อน
เอาไปตีเขาทำไมอะ
เขาด่าหนู
เราเกเรนะเนี่ยไปตีเขาอะ แหวนอยู่ไหน
โอ้ เขาทำเขาทำหนูแทบตายเลือดออกเนี้ย
จริงเหรอ ถือให้หน่อยไม่ได้เหรอ ถือไม่ได้ ถ้าถือฉันจะใส่นะ ไอแหวนบ้านบอ หาอะไรใส่ลงไปข้างล่างดีอะ เอามะเขือเทศอันนี้ไปดีกว่าไหม
อะไรอ่ะ
<laughs> เอาอีกแล้วน้องเรา ขึ้นมาใส่เองเถอะ
โอ้ยเนี่ยโอ้
เออเออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ขอยืมลูกหน่อยหนึ่งคน เธอไปดูลูกฉันดีๆดิ
ใช่ลูกเธอหายเหรอ เนี่ยโต
อยู่กันสองต่อสองงี้ ว้าว ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่กันสองต่อสองแม่ลงไปข้างล่างกันเถอะ เดี๋ยวเขาก็จะ คู่จิ้นกันอีกแล้วแม่
เออฉันก็ไม่รู้ว่าฉันกำลังเล่นนั่งเล่นอยู่เฮ้ย
อ๋อเหรอ คือแบบว่า คือเราอยากจะถามทุกคนว่าเวลาเราลงคลิปแบบเห็นหน้าไม่มีใครดูไม่มีใครกดไลค์กดติดตามอะไรให้เราเลยอะ แล้วบอกเลยนะว่าเวลาที่เราลงแบบว่า แบบเพลงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วทุกคนกดไลค์เยอะมากเลยนะ ขอร้องทุกคนอย่าเลิกติดตามเราได้ไหม ขอร้องนะคะ
เอาแหวนออกมาจะใส่
ระวังแหวนหายด้วย เฮ้ยแหวนฉัน
โอ้ เธอจะออกมาทำไมเดี๋ยวฉันเอาเลยฉัน
แหวนฉันอ้าวแหวนฉันหายไปไหนอะ
ก็ใส่อยู่กับเธอไงเออ
อ๋อใช่จริงด้วย ตอนนี้นะคะเรานั่งทับลูกกีตาร์แล้วค่ะ ว้าว
โอเคฉันเอาแหวนออกจากลูกเธอแล้วนะ
ได้สิ
เสร็จแล้ว
แต่ตอนนี้ฉันนั่งทับเธออยู่นะลูกเธออะ อ้าวไม่ให้แม่นั่งเลยเหรอลูก โอเคเจ้าของบ้านต้องนั่งตรงนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไม ทำไมสองคนนั้นนั่งด้วยกันไม่ได้ไม่ได้เธอไปนั่งตรงกลางสิ เออนั่นแหละ ดีๆ เขาจะได้ไม่ต้องจับจิ้นกัน
จริงด้วย
เปิดเพื่อ
น้องเราแกล้งเรานะคะทุกคนแม่ เลิกนี้เดี๋ยวปิดจอซะเลย อย่า อย่าตอนนี้มีคนเป็นบ้าหนึ่งค่ะ จะพาไปโรงพยาบาลศรีธัญญา ตอนนี้ขอเลิกก่อนนะคะ เพราะหกนาทีแล้วเราตั้งไว้ว่าหกนาทีนะ บ๊ายบาย